คืออยาก
กรณีพิเศษจริงๆกราบขอบพระคุณมาก
ให้ดู รูปถ่ายรุ่นแรกของโลกซึ่ง
ฮะ
ผมเนี่ยหามานานเพราะเราสนใจเรื่องประวัติการถ่ายรูปยุคแรกของไทยทีนี้เวลาพูดถึงเนี่ยมันต้องพูดถึงรูปถ่ายดาแกโรไทป์ซึ่งประดิษฐ์โดยนายดาแกชาวฝรั่งเศส
อืม
ดาแกเนี่ยคิดระบบถ่ายรูปขึ้นมา
ครับ
จนสำเร็จเมื่อปี 2382 สมัยรัชกาลที่ 3 นะฮะสัก 170 ปีได้มั้งดาแกก็คิดขึ้นมาคือเขาใช้แผ่นเงินหรือแผ่นโลหะเนี่ยมาฉาบสารเคลือบของเขาอะนะฮะแล้วก็เปิดหน้ากล้องด้วยระบบนี้ กล้องสมัยก่อนเนี่ย มันความไวแสงมันน้อยเพราะฉะนั้นต้องตั้งกล้องนานตั้งเป็น 7-8 นาทีนะฮะมีนาฬิกาพกจับเวลาเอาฝากล้องเปิดออกปั๊บ คนนั่งเนี่ยต้องนั่งนิ่งๆแล้วก็เปิดหน้ากล้องทิ้งค้างไว้ 7-8 นาที แล้วถึงจะ เอาฝาเนี่ยไปครอบปิดอีกทีหนึ่ง
อืม
แล้วพอได้เสร็จก็เอาไปอังไอประหลอด โอ้กระบวนการยุ่งยากมากทีนี้ก็ได้ภาพออกมาคมชัดมากนะฮะภาพพวกนี้เขาจะมาใส่กรอบ
อืม
แล้วก็จะมีบานพับ
เดี๋ยวมาเก็บ
ปิด ไว้ใส่กระเป๋าก็ได้เอาเดินทางไปก็ได้แกอันนี้ คุณเสนีรักขิตวันเขาไปอังกฤษแล้วเขาไปซื้อมาได้จากตลาดนัดของเก่า
เออพอร์ตเบลโล
ก็มาบริจาคเพื่อว่าคนอื่นจะได้ดูด้วยว่าไอ้ดาแกที่พูดถึงเนี่ยมันหน้าตาไง นะฮะ
นี่คือรูปนี้
เป็นรูปเด็กผู้หญิงคือรูปนั้น
อ๋อ
ถ่ายให้เห็นชัดๆเลย
รูปเล็กอันนี้นะครับก็คือ
ครับ
รูปใหญ่ขยายออกมาให้เห็นอย่างนี้เลย
คมชัดดีมากนะครับเขาถ่ายกันเป็นหมื่นเป็นแสนรูปแต่ของไทยเนี่ยถามว่าถ่ายไหมมีถ่าย ยกตัวอย่างอันนี้คนคนนี้สังฆราชปาเลกัวเนี่ย
อืม
วัดคอนเซปชันเนี่ย
อืม
ให้บาทหลวงลานอดีซึ่งกำลังจะเดินทางเข้ามากรุงเทพ ในปี 2387-88 เนี่ยฮะเอากล้องเข้ามานั่นน่ะเป็นครั้งแรกเลยที่เราเริ่มรู้จัก กล้องถ่ายรูปแบบดาแกแล้วก็ท่านก็มาถ่ายรูปขุนนางขุนอะไรเนี่ยนี่คือสองรูปนี้สำคัญมาก
อืม
คือเราไม่มีรูปจริงเลยนะครับ มันหายหมดเลย
รูปจริงไม่เหลือ
ไม่เหลือทีนี้บังเอิญผมเจอรูปนี้เนี่ยเขาอัดลงกระดาษคล้ายว่าเขาก๊อปปี้จากดาแกอีกทีหนึ่งนะผมไปเจอในหอจดหมายเหตุแห่งชาติ
อันนี้คือเหลือเป็นฟิล์ม
เมื่อตั้งแต่ปี 21 ได้มั้ง 2122 โน่น
โอ้โห
ก็สั่งอัดแล้วก็มาให้ดูว่ารูปเจ้าพระยาสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติ ทัดบุญนาคที่สร้างวัดพิชัยญาติอ่ะ
อืม
เนี่ยคือรูปนี้นะ เชื่อได้เลยว่าถ่ายด้วยระบบดาแกแต่ต้นฉบับหายไปแล้ว
หน้าตาอย่างนี้เลยฮะ
ทีนี้ฝรั่งเนี่ย
อ๋อ
เขาก๊อปปี้ ไปตั้งแต่ยุคโน้นเอาไปลง หนังสือพิมพ์ของอังกฤษก็คือรูปนี้บอกเลยว่าถ่ายด้วยระบบดาแกนะฮะต้นฉบับ แต่เขาบรรยายผิดเป็นรูปกษัตริย์จริงๆไม่ใช่
อ๋อ
อันนี้ก็ให้เห็นว่านี่คือ เรารู้จักระบบดาแก รุ่นแรกของโลกเนี่ยตั้งแต่ยุค
รัชกาลที่สี่
รัชกาลที่3เลยใช่ฮะ
สาม
นานมาก
อืม
เรียกว่าหลายๆชาติในเอเชียเนี่ยยังมาทีหลังไทยเหมือนกันนะครับหลายชาติแหละ
อืม
แล้วก็รูปที่สำคัญมากคือรูปรัชกาลที่4ที่ ถ่ายด้วยระบบดาแกโรไทป์รูปนี้
โห
ส่งอาให้นายโหมดอมาตยกุล คือพระยากระสาบกิจโกศลเนี่ยท่านเป็นช่างท่านก็ถ่ายรูปด้วยระบบดาแกแล้วท่านก็ระบายสีให้เรียบร้อยเป็นรูปรัชกาลที่4นั่งบัลลังก์
อืม
และรูปนี้รัชกาลที่4ส่งไปถวายพระนางเจ้าวิกตอเรีย เมื่อประมาณปี
พระบรมราชินีนาถวิกตอเรีย
2400 ได้มั้งนะฮะ
ที่พญามนตรีสุริยวงศ์
ชุ่มบุญนาค
ชุ่มบุญนาคเชิญไปแล้วก็มีหม่อมราชวงศ์กระต่ายหม่อมราโชไทย
ใช่ครับ
ไปด้วยในคณะนั้นแล้วก็กลับมาก็เขียนนิราศลอนดอน
ใช่ฮะ
นะฮะเนี่ยละอันเนี้ยพระบรมฉายาลักษณ์นี้แหละ
นี่รูปนี้อยู่ที่ พระราชวังวินเซอร์ของอังกฤษและยังอยู่จนถึงปัจจุบัน
ทีนี้อันนี้เป็นพระบรมฉายาลักษณ์อะไรเอ่ย
นี่น่าจะเสด็จอเมริกามั้งก็เขาทำเป็นลายกรอบเงินแล้วก็บริจาคมาตอนที่เราทำพิธีเปิดบ้านพิพิธภัณฑ์2 งิ้วรายฮะ
อ๋ออันนี้เองเพิ่งมาสดๆเลย
ก็เลยมาโชว์ไว้
อันนี้ก็กรอบเงินก็ไทยนคร นะครับอันนี้สลักดุลแบบนี้ปัจจุบันก็เกือบจะไม่มีใครทำละตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลก็ใช้เป็นของขวัญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสั่งทำเครื่องเขียนเป็นเซตเนี่ยอย่างเงี้ย เป็นเซตสำหรับพระราชทานพระราชอาคันตุกะนะฮะอันนี้แล้วก็จริงๆก็อยู่ตรงนี้หมดของดีมีคุณค่าหมดเลย
ครับ